สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมผักไชยานะคะ หรือว่ามาอัปเดตผักไชยาในกระถางที่เราได้ทำการปักชำเอาไว้ ผักไชยาที่ได้มาเนี่ยนะคะ เราได้มาจากเมืองไทยนะคะ ตอนที่เรากลับมา เราขึ้นมานะคะจากเมืองไทย เราก็เลยเด็ดเอายอดของเขาเนี่ยนะคะ ที่บ้านของเราเองนะคะ มาปักชำที่ประเทศบาห์เรน ตอนนี้ขยายพันธุ์ได้เยอะมากๆนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากๆ แล้วก็ มันหลายกระถางนะคะ เกือบประมาณ 6 กระถางมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แต่วันนี้นะคะที่พามาชมผักไชยาเนี่ยก็คือเดี๋ยวอีกประมาณวัน2วันจะรื้อทิ้งให้หมดนะคะ จะเหลือไว้แค่ต้นเดียวคือเป็นต้นพันธุ์นะคะ เพราะว่า ช่วงฤดูกาลนี้นะคะ เป็นช่วงปลูกผักสวนครัวแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราอยากจะปลูกแบบพวก ผักเอาไว้ทาน เพราะฉะนั้น เราก็จะเก็บต้นพันธุ์1ต้นนะคะ เอาไว้ปักชำในช่วงหน้าร้อนที่เราไม่สามารถปลูกผักสวนครัวอย่างอื่นได้นะคะ เราจะปลูกตามฤดูกาล วันนี้นะคะก่อนจะถอนทิ้งนะคะ ก็เลยพามาอัปเดตนะคะ มาชมความสวยงามของผักไชยาที่เราได้ปักชำเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะถอนทิ้งวันนี้เลยนะคะ ต้นนี้เพราะว่ามันอยู่ตรงบันไดเนี่ย มันก็อันตรายต่อลูกสาวเนาะเดินขึ้นเดินลงแล้วก็ชอบเอามือมาจับนะคะ มันก็คันคันมากๆเลยนะ เหมือนหมามุ้ยเลยนะคะ เหมือนตำแยเลยนะ มันคันมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ลักษณะของเขาทำไมถึงคันเนาะเพื่อนๆสังเกตดูตาม ก้านใบนะคะ แล้วก็ตามลำต้น มันจะมีขนนะ ถ้าเกิดว่ามองเห็นนะคะ กล้องมันอาจจะไม่โฟกัสเนาะ คือปกติถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ จะไม่มีอันตรายนะคะ จะไม่มีขน แต่อยู่ที่นี่นะคะ ขนค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆ สังเกตดูนะ นี่มันจะมีขนนะคะ แต่ว่ากล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเนาะ ขนเยอะมากๆนะคะ คือเยอะมากๆ แตะไม่ได้เลยล่ะค่ะ ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่ามาอยู่ที่นี่ทำไมมันกลายพันธุ์เนาะ มันกลายพันธุ์นะคะ ไม่เคยเจอแบบนี้นะ ที่บ้านก็ปลูกเยอะเหมือนกันนะ ก็เด็ดปกตินะคะ ก็จะไม่มีแบบนี้นะ พอมาปลูกที่นี่กลายพันธุ์ กลายเป็นแบบต้นที่มีขนเยอะเหมือนหมามุ้ยเลยนะ แตะแล้วเหมือนตำแยเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีประโยชน์นะ กินไม่ได้แต่มันกินได้นะ มันถึงจะมีขนแต่ว่าก็ทานได้เหมือนกัน แต่เวลาเก็บเนี่ยให้เราระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันอาจจะ เป็นอันตรายคือเวลาถ้าเป็นแผลมาหรือว่าคันเนี่ย เป็นเดือนไม่หายนะ ของแม่เจี๊ยบเนี่ยเป็นเดือนยังไม่หายเลยนะคะ ยังคันอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ป้าเดี๋ยวเราลงไปดูกระถางอื่นๆอยู่ด้านล่างกันบ้างนะคะ กระถางนี้นะคะก็กำลังโตเลยนะคะ ก็เหมือนทุกกระถางนะคะ คือปักชำง่ายมากเลยเนาะแค่เด็ดยอดนะคะ หรือว่าเอาลำต้นของเขาเนี่ยนะคะ เอาไปเสียบเสียบนะคะ เด็ดแล้วก็ไปปักชำเลยนะ เคยทำคลิปลงไปแล้วนะ ไปหาดูได้นะคะ หลายๆวิดีโอของหลายๆช่องก็มีนะคะ ก็คือเด็ดแล้วก็ไปปักชำมันง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่เกิน 3 วันนะ ติดรากเลยนะ คือติดง่ายนะคะ หรือว่าจะปลูกเป็นแนวรั้วก็ได้นะ ก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเนาะ อันนี้นะคะก็ ตั้งใจเอาไว้นะคะ ที่แรกปลูกเอาไว้เนี่ย ตั้งใจเอาไว้ว่าจะเอาใบของเขาเนี่ยนะคะ ไปตากแห้ง แล้วก็จะมาบดทำเป็นผง เอาไว้ใช้แทนผงชูรสนะคะ แต่ว่า มันไม่ทันแล้วนะคะ ช่วงนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็จะต้องเปลี่ยนแนวคิดแล้วนะคะ ไม่มีเวลานะคะ เดี๋ยวจะเอาต้นที่ถอนทิ้งเนี่ย เอาไปทำเป็นปุ๋ยนะคะ หรือว่าเอาไปหมักไว้ในกระถางของ ต้นไม้อื่นๆนะคะ จะได้ คลุมหน้าดินเอาไว้เนาะ ไม่ให้มันแห้งนะคะ ผักไชยานะคะ จะเหลือไว้แค่กระถางสีขาวกระถางเดียวนะคะ เอาไว้ทำพันธุ์ในช่วงหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนเราก็จะขยายพันธุ์อีกนะคะ เพราะฉะนั้นจะเก็บไว้แค่กระถางเดียวนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ กล่องโฟมนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผักไชยาโหระพา หรือว่าเป็นพวก ฟักนะคะ ฟักทองที่ตัดยอดทานนะ ก็จะรื้อทิ้งให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้พื้นที่ในการปลูก หัวไชเท้า พวกแรดิส คะน้าโหระพาอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นผักไชยาที่เราทำการปักชำจากยอดนะคะ เด็ดยอดเนี่ยนะคะ ง่ายๆ เด็ดยอดนะคะ ก็นำมาปักชำตามกระถาง หรือไม่ก็ลำต้นก็ปักชำได้นะคะ ปักชำได้ทุกส่วนนะคะ อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะคะ ไม่ติดลูกเลยนะคะ ตอนช่วงที่เราไม่สบายนะคะ มันจะมีน้ำหยดลงมาจากแอร์ด้านบนนะคะ มันก็ทำให้น้ำท่วมขัง ใบก็เหลืองนะคะ ก็เลยเดี๋ยว เราต้องตัดแต่งใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดใหม่ค่ะ ใครยังจำได้ไหมเอ่ย ผักปังนะคะ ที่เราปักชำไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนที่ทำคลิป ซื้อมาจากตลาดเนี่ยนะคะ ซื้อมาเป็นกำเนี่ยนะคะ แล้วก็มาปักชำ อันนี้ก็ผักปังเหมือนกันนะคะ ผักปัง แต่ว่า ต้น แต่ว่าไอ้เนี่ยค่ะ บวบนะคะ บวบเลื้อยเต็ม นี่ค่ะ ค้างไม้เลื้อยเนี่ยนะคะ คือเขาเลื้อยมาเต็มเลยนะคะ ผักปังเนี่ยในช่วงหน้าร้อนจะแตกช้ามากๆนะคะ จะแตกแขนงช้ามากๆเวลาเราเด็ดไปทานนะคะ เด็ดไปประกอบอาหาร ส่วนช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ช่วงนี้ช่วงจะเข้าหน้าหนาวเนี่ยนะคะ จะมีการแตกแขนงได้ดีนะคะ แตกยอดอ่อน เห็นไหมคะกำลังแตกยอดอ่อนสวยเลยนะคะ หรือเราจะเด็ดมาปักชำในช่วงนี้ก็ไม่เลวนะคะ คือมันจะดีมากๆนะคะ มันจะติดเร็ว ปักชำไม่ต้องปักชำลึกนะ ปักชำแค่นิดเดียวนะคะ ถ้าไปปักชำลึกเกินไป มันจะทำให้เน่านะคะ มันจะไม่ค่อยติด เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นผักโขมนะคะ ผักโขมเกิดเองนะคะ เขาเกิดเองโดยธรรมชาตินะคะ แล้วพอเขาโตเราก็เลี้ยงเขาไว้นะคะ แล้วก็เด็ดยอดไป ทำกับข้าวนะคะ ไปทำประกอบอาหารนะคะ แล้วก็ เราก็แตกขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะคะ ยิ่งเด็ดเท่าไหร่นะคะ มันก็ยิ่งแตก ก็เลยปล่อยไว้แบบนี้นะคะ คือเลี้ยงเขาไว้ เพราะว่าเราชอบทาน อันนี้เป็นถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว ไม่รู้ว่าเป็นสีม่วงหรือสีเขียวนะคะ ยังไม่เกิดสักทีเลยนะคะ ยังไม่มีฝักให้เราได้ชื่นชมเลย นี่ก็เป็นผักไชยานะคะ ที่เกิดจากการปักชำนะคะ ก็เคยทำคลิปลงไปเนาะ วิธีการปักชำผักไชยาก็คือกระถางเนี่ยค่ะ 2กระถางนี้นะคะ แต่ว่าตอนช่วงนั้นนะคะ ก็เด็ดไปทานบ้างแล้วเนาะ มันก็เนี่ยค่ะ มันก็จะแตกพุ่มนะคะ ถ้าเราเด็ดบ่อยๆเนี่ย เวลาเราเด็ดยอดเข้าไปเขาก็จะแตกพุ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้เด็ดเนาะ เขาก็มีการเกิดดอกนะคะ ก็รู้สึกว่าจะแก่มากๆแล้วนะคะ เกิดดอก แต่ว่าเดี๋ยวอีกวัน2วันเราจะถอนทิ้งแล้วนะคะ ก็เลยพามาชมดูก่อนเนาะ อันนี้เป็นเผือกนะคะ เผือกนี่อายุได้เกือบ1ปีแล้วนะคะ ไม่เคยถอนไปกินเลยนะ คือปลูกไว้ประดับนะคะ คุณสามีรักมากๆ เพราะว่าใบเขาสวยนะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองด้วย อันนี้ก็เป็น ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่เราตัดแต่งนะคะ คือเด็ดไปทาน เก็บไปทานบ้างแล้วนะคะ แล้วก็มาตัดแต่งนะคะ ก็คือ ดึงใบที่แก่ออกไปนะคะ แล้วก็ให้เหลือแค่ต้นที่ใหม่ๆนะ คือที่เขาแตกออกมาใหม่ๆนะคะ ด้านบนก็จะ ตัดใบของเขาทิ้งไปเป็นบาง ใบนะคะ ตัดทิ้งไปเนาะ ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมผักไชยาแค่นี้นะคะ